เปิดพื้นที่การสื่อสาร สีสันจากเนื้อหาที่หลากหลาย มุมมองความคิดสร้างสรรค์ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง รายการที่ร่วมมือกันในการผลิต C-Space พื้นที่สื่อพลเมือง
เป็นสายลับออกไปจับความรู้ แกะร่องรอยความสงสัย ธรรมชาติดินน้ำลมและไฟ รอให้เราไปค้นดู ธรรมชาติร้อยเรื่องราวมากมาย ก้าวออกไปสู่คนดู Nature Spy สายลับธรรมชาติ
รายการ Nature Spy สายลับธรรมชาติวันนี้เราอยู่กันที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
กิจกรรมเด่นๆ ส่วนใหญ่เราจะทำเกี่ยวกับเรื่องน้ำค่ะ ก็อย่างพวกเราก็ได้เป็นแกนนำโครงการพี่นำน้องรักน้ำค่ะ
สายลับของเราวันนี้คือสมาชิกชุมนุมสานฝันงานอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโรงเรียนสารภีพิทยาคมนำโดยน้องปาล์มและน้องฝ้ายค่ะ
หลอดหยดมีหรือยัง มีแล้วค่ะ ค่า ดี โอ มีสามอันนะ หนูต้องใช้สามอัน
เราเน้นเรื่องสิ่งแวดล้อม
ต้องใส่แต่ละอันจะต่างกัน
เพราะฉะนั้นก็คือว่าพี่สอนน้อง ไม่ว่าเรื่องของน้ำเรื่องของอากาศ เรื่องของอาการอนุรักษ์ต้นไม้ใหญ่ทุกอย่างค่ะ
สรุปแล้วนี่เราจะไปจุดไหนก่อน หน้าเทศบาลก่อนใช่ไหม ดีโอหนึ่ง โอเคนะคะ ชุมชน พี่พาน้อง
ตามหาสาหร่ายหางกระรอก คือภารกิจที่สายลับของเราได้รับมอบหมายในวันนี้ค่ะ เป็นสาหร่ายที่มีลักษณะลำต้นเรียวยาว มีใบรอบต้นอาศัยอยู่ใต้น้ำค่ะ พื้นที่เป้าหมายในการสำรวจมี สี่ จุดคือ หน้าเทศบาลตำบลชมพู วัดดวงดี หลังบ้านลุงทน และหน้าวัดแม่สลาบค่ะ ลำเหมืองแม่สลาบเป็นเหมืองขุดผันน้ำจากแม่น้ำปิง โดยฝายพญาคำในตัวเมืองเชียงใหม่ สู่แม่น้ำกวง เขตติดต่อกับจังหวัดลำพูน ครอบคลุมพื้นที่ถึง แปด ตำบล หนึ่งร้อยสี่ หมู่บ้านเลยล่ะค่ะ
เราจะมาค้นหาสาหร่ายหางกระรอกกันค่ะ
ค่ะ
จุดแรกที่สำรวจคือหน้าเทศบาลตำบลชมพูค่ะ เราเริ่มสังเกตบริเวณใต้น้ำที่มีแสงส่องลงได้ เพราะเจ้าสาหร่ายหางกระรอกชอบอยู่ที่แบบนี้ล่ะค่ะ จะเจอเป้าหมายหรือเปล่า เราไปดูกันเลยค่ะ
คือคือคือเราจะดูสภาพแบบโดยรอบกว้างๆเลยค่ะ
มันจะอยู่ใต้น้ำเลยค่ะ คือมันจะขึ้น
ขึ้นที่ใต้น้ำมันจะอยู่ใกล้ๆผิวน้ำอะค่ะ
มาค่ะ
แถวนี้
จริงๆ แถวนี้จะมีค่ะ แถวนี้มี แต่ตอนนี้ไม่มี
อ้าว ทำไมล่ะคะ เริ่มไม่มั่นใจซะแล้ว จุดนี้เราเคยพบสาหร่ายหางกระรอก วันนี้ยังไม่เห็นเลยค่ะ
มันถูกขุดลอกออกไปค่ะ
ปกติเราจะเห็นชัดเลยค่ะบริเวณผิวน้ำเนี่ยค่ะ
ผักมันเยอะ
ถ้ามันถ้ามันมีเต็มนี้คือน้ำน้ำเราจะไม่ไหลค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ไอ้เจ้าสาหร่ายหางกระรอก ถ้าเกิดมีเต็มพื้นที่ลำน้ำ มันก็จะทำให้น้ำไหลไม่สะดวกได้เหมือนกันค่ะ นาๆเจ้าหน้าที่เทศบาลเลยเอาออกไปหมดแล้ว คงต้องใช้เวลาค่ะ
โปรเจกต์ใหม่
แต่ก็มีพืชบางชนิดที่ขึ้นอยู่บริเวณฝั่งค่ะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นหญ้าขนค่ะ คือที่เขาขุดขึ้นมาเงี้ยค่ะ แล้วมันก็แบบมันคงจะมีเมล็ดที่อยู่ในดินค่ะ มันก็เลยแพร่พันธุ์ขึ้นมา อยู่บนเนินดินนี้ค่ะ ชาวบ้านก็จะเรียกกันว่าหญ้าขนค่ะ
เมล็ดของเจ้าหญ้าขนที่ฝังอยู่ในดินงอกได้ไวมากนะคะ ยอดอ่อนสามารถงอกได้ภายใน สองถึงสาม วัน เป็นพืชในวงหญ้าใบมีขน ยาว สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร และกว้าง หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ความสูงนี่ก็เกือบ สอง เมตรเลยค่ะ ชาวบ้านแถวนี้เขาตัดหญ้าขนไปเลี้ยงสัตว์ค่ะ
มะหัว
เพราะว่าอย่ามองค่ะสำหรับจุดนี้นะคะ เราก็เจอผักบุ้ง ผักตบชวา ผักกระเฉด แล้วก็หญ้าขนเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็ยังไม่พบสาหร่ายหางกระรอก
ไม่ใช่แค่พืชน้ำเท่านั้นนะคะที่หายไป สัตว์น้ำก็หายไปด้วย เพราะพืชน้ำก็คือบ้าน คืออาหารของสัตว์น้ำ ตอนนี้ได้เวลาไปสำรวจจุดต่อไปแล้วล่ะค่ะ จุดที่สองคือวัดดวงดีค่ะ ลำเหมืองที่นี่ยังไม่มีการขุดลอกค่ะ แล้วแบบนี้จะมีเจ้าสาหร่ายหางกระรอก เป้าหมายของเราหรือเปล่า ลองสำรวจกันดูค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะเขาขอมาสำรวจน้ำนะคะ ที่ ที่ศาลาตรงห้านะคะ
อ่าได้เลย ไป
ค่ะ
มีผักตบชวาเต็มนี่ก็เชิญตามสบาย ครับ ตามสบาย
ขออนุญาตเจ้าอาวาสแล้วก็ลุยกันเลยค่ะ
เป็นสายลับออกไปจับความรู้ แกะร่องรอยความสงสัย เกิดคำถามโผล่ขึ้นมาในใจ ต้องคลี่คลายซะแล้วเรา
ผักบุ้งเต็มไปหมดเลย แล้วพระเอกของเราจะมีไหมคะเนี่ย
สิ่งที่เราเจอมากที่สุดคือผักบุ้งค่ะ
แล้วก็แหน และมีสาหร่ายไฟนิดหน่อย
มีสาหร่ายไฟนิดนึง
แต่สาหร่ายหางกระรอกคือไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ผักบุ้งที่เราเจอที่นี่คือผักบุ้งไทยค่ะ พบได้บริเวณลำคลอง มักสานตัวเป็นกลุ่ม แล้วก็ลอยตัวอยู่บนผิวน้ำ ชูส่วนยอดเพื่อสังเคราะห์แสง สามารถนำมาประกอบอาหารได้ ช่วยในการบำรุงสายตา และก็รักษาผิวพรรณค่ะ
ผักบุ้งนี้เขานิยมเอาไปแกงกันค่ะ
กินกับตำส้มเลยค่ะ <laughs>
ผิดคาดค่ะ จุดนี้ไม่เจอสาหร่ายหางกระรอก เราไปดูจุดอื่นกันต่อค่ะ บริเวณนี้เป็นจุดเชื่อมต่อ ระหว่างลำเหมืองแม่สลาบกับลำน้ำแม่กวงค่ะ ซึ่งชาวบ้านที่นี่ใช้น้ำจากแม่น้ำกวงนี่แหละค่ะทำการเกษตร ตรงนี้จะมีเจ้าสาหร่ายหางกระรอกไหม ตามไปดูค่ะ
เพียงเธอเปิดใจเปิดกายให้เรียนรู้ สังเกตดูเธอจะเห็น เก็บเบาะแสหลักฐานที่จำเป็น เป็นความรู้ให้สายลับ
ค่ะ จากที่พวกเราดูแล้วนะคะ ปริมาณพืชน้ำที่ขึ้น ก็มีผักตบชวา มีหญ้าขน ไม่เห็นเลยค่ะ เจ้าสาหร่ายหางกระรอกที่เราตามหา
พระเอกของเราไปแอบอยู่ที่ไหนล่ะคะเนี่ย เห็นแต่ผักตบชวาเต็มไปหมด ทำไมเป็นแบบนี้สงสัยไหมล่ะคะ
สาหร่ายหางกระรอกเนี่ยถ้าช่วงไหนที่มีผักตบชวาเต็มไปหมดเลยเนี่ยพวกนี้จะเจอน้อย เพราะว่าตัวนี้เขาจะอยู่ใต้น้ำแล้วผักตบชวาอยู่ข้างบนก็จะบังแสงหมด
ใช่แล้วล่ะค่ะ ที่นี่ผักตบชวาหนาแน่นมาก บังแสงไม่ให้ลงไปในน้ำ จึงไม่มีสาหร่ายหางกระรอกค่ะ เพราะเจ้าสาหร่ายหางกระรอกต้องอาศัยแสงแดดช่วยในการเจริญเติบโตค่ะ
เอาเอามาไหมอะจะคว้างไปกลางบ่อ อันนี้สวยพี่จ๋า
ค่ะ อันนี้จะเป็นผักตบชวาแบบป้องสั้นนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักตบชวาแบบป้องยาว ข้างในนี่มันจะมีแบบฟองน้ำอะค่ะ
ผักบุ้งมันจะมีเอนไซม์สูงเหรอ
มันช่วยให้ผักตบชวาแบบลอยตัวพยุงตัวเองได้ค่ะ
มันเหนียว
เจ้าผักตบชวา มันเดินทางมาไกลจากแหล่งกำเนิดในทวีปอเมริกาใต้โน่นนะคะ ถูกนำเข้ามาในประเทศไทยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ หลังจากนั้นเกิดน้ำท่วม มันก็เลยแพร่พันธุ์ไปทั่วประเทศค่ะ ภายในเป็นรูพรุน จึงช่วยพยุงลำต้นให้ลอยน้ำได้ มีความสูงได้ประมาณ สามสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตร ดอกสามารถรับประทานได้ ส่วนก้านก็สามารถตากแห้งนำมาทำเครื่องจักสานได้ค่ะ จุดนี้เรายังไม่เจอสาหร่ายหางกระรอกนะคะ ก่อนที่เราจะไปตามหาจุดต่อไป น้องๆทางบ้านเตรียมสมุดบันทึก ดินสอ แล้วก็สีไว้เลยค่ะ ช่วงหน้าไปพบกับพี่การ แล้วก็ช่วงบันทึกธรรมชาติค่ะ
พบกันอีกแล้วนะครับเด็กๆวันนี้เรามาสนุกกับการบันทึกอีกครั้งนะครับเราเคยบันทึกสัตว์แล้วบันทึกต้นไม้ที่อยู่บนบกแล้ววันนี้เรามาบันทึกพืชที่อยู่ใต้น้ำมั่ง พืชที่เราจะบันทึกวันนี้ก็คือ สาหร่ายหางกระรอกนั่นเองชื่อแปลกๆนะครับมันจะเป็นยังไงดูซิเดี๋ยวเราลองมาดูกัน สาหร่ายหางกระรอกเนี่ยก็เป็นต้นไม้ที่มีลักษณะยาวๆอยู่ในน้ำ ลำต้นเป็นสายๆยาวๆนะครับรากของเขาเนี่ยจะฝังอยู่ในดินที่อยู่ในน้ำลักษณะของต้นก็จะเป็นเส้นสายยาวๆ มีกลุ่มใบที่อยู่ขึ้นอยู่ตามลำต้นนะครับ เป็นช่วงๆเป็นกลุ่มๆ ลักษณะใบเนี่ยจะโค้งๆดูรวมๆนะครับมันจะเป็นโค้งๆเหมือนเสี้ยวพระจันทร์ เกาะกันเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งมี สามถึงแปด ใบนะครับ ใบแรกๆต้นๆที่เราสังเกตดูเนี่ยมันจะใบมันจะน้อยหน่อยมีประมาณสามใบสี่ใบ ต่อมาก็จะมี มากขึ้นห้าใบมั่งหกใบมั่งเจ็ดใบมั่ง เอาแล้วนะครับเราได้ภาพรวมของสาหร่ายหางกระรอกแล้ว ได้สามต้นตอนนี้ลักษณะพิเศษของมันก็คือของเอ่อ ใบของสาหร่ายหางกระรอกนะครับ คือว่าที่ใบเขาเนี่ย มันจะมีปลายแหลมๆหยักๆเล็กๆถ้าเรา มีสาหร่ายอยู่ในมือนะครับลองส่องดู ก็จะเห็นว่าเป็นปลายแหลมๆเล็กๆบนใบที่เป็นทรงเหมือนเสี้ยวพระจันทร์นะครับ เราก็วาดรายละเอียดสัก ช่อหนึ่งละกัน สำหรับคนไหนที่ไม่ชอบสีไม้จะลองใช้สีอื่นเช่นสีน้ำ สีโปสเตอร์ สีหมึก หรือสีชอล์กแล้วแต่เราจะชอบนะครับลองเอามาใช้ดู สำหรับผมวันนี้จะสอนเป็นสีไม้ก่อนเราจะเริ่มลงสีกันนะครับ เริ่มจากสีอ่อนก่อน ก้านของสาหร่ายเนี่ยเป็นสีเขียวอ่อนมากเลยเราก็ใส่สีอ่อน เสร็จแล้วต่อไปก็ เริ่มที่ใบ ใบเป็นสีเขียวที่เข้มขึ้นมานิดนึง ตรงไหนที่โค้งๆเราก็เพิ่ม เงาเข้าไปนิดนึงนะครับด้วยสีเขียวเข้ม จะได้ดูเป็นมีมิติ สีเขียวเข้มเพิ่ม เงาอีกสักนิดหน่อย จะดูมีมิติมากขึ้น เสร็จแล้วก็อย่าลืมระระบาย ที่เป็นช่วงลำต้นของเราด้วย เราระบายช่วงลำต้นที่เราเขียนไว้ตอนแรก เพิ่มความสวยงามของสมุดบันทึกของเรานะครับ เอาละครับเมื่อระบาย สีสำเร็จแล้ว เราก็จดบันทึก สิ่งที่เราสังเกตเห็นเช่นใบกว้างแค่ไหน ความยาวของลำต้น กลุ่มหนึ่งมีใบกี่ใบ อย่าลืมนะครับเด็กๆสำรวจธรรมชาติทุกครั้งบันทึกทุกครั้งมันเป็นความทรงจำและความรู้ของเรา ขอให้เด็กๆสนุกกับการบันทึกธรรมชาตินะครับ
กลับมาลุยกันต่อค่ะสำหรับจุดที่สี่คือบริเวณหน้าวัดแม่สลาบ ที่นี่จะมีฝายเล็กๆสำหรับกักเก็บน้ำไว้ไม่ให้น้ำแห้งในหน้าแล้งค่ะ บริเวณรอบๆมีชุมชนมีวัดแล้วก็สวนของชาวบ้านค่ะ เป็นจุดสุดท้ายภารกิจของเราจะสำเร็จไหมไปดูกันค่ะ
มีไม้ก่อน
น้องไม้คือปีกำ
ใช่สายแล้วแหละ อันนี้มันเขาคูดมาก่อนแล้วมันมาขำนี่ ได้ยังไง
ได้ไหมฝ้ายฝ้ายลองเอา กระชอน เอากระชอนดิเบียร์เดี๋ยวตกมันน่ะ
หูละที่อย่างแถวเนี่ยมันบ่ค่อยนี่นัก เขาคูดมันแล้วตะข้างเนี่ยเป็นซีเมนต์หมดเลยอะ
สำรวจริมตลิ่งยังไม่เจอ คงต้องไปลุยกลางลำเหมืองแล้วล่ะค่ะ สำหรับน้องๆทางบ้าน ถ้าต้องลงในน้ำลึกๆ ต้องให้มีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะคะ อันตรายมากค่ะ
เป็นสายลับออกไปจับความรู้ แกะร่องรอยความสงสัย เกิดคำถามโผล่ขึ้นมาในใจ ต้องคลี่คลายซะแล้วเรา ไม่ว่าเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ นอกในตัวเธอและเขา เด็ดดอกไม้ใหญ่สะเทือนถึงดวงดาว โลกผูกพันเรื่องราวเป็นหนึ่งเดียว
ไปจ๋า
เพียงเธอเปิดใจเปิดกายให้เรียนรู้
ใช่ไหม
สังเกตดูเธอจะเห็น
เออ มันก็เหมือนเมื่อกี้นะ
เบาะแสหลักฐานที่จำเป็น
เหมือน สังเกตดีๆ ลักษณะใบคือต่างกัน เออ เจอแล้วค่ะสาหร่ายกระรอก มันจะมีลักษณะคือ
ดูเหมือนจะเจอพระเอกของเราแล้วนะคะแต่จะใช่หรือเปล่ากำลังปรึกษากันค่ะ
อันเนี้ย ปลายมันปลายมันจะแหลมไง แต่ตะกี้มันคือมันเป็นมันแผ่
เพราะลักษณะแต่ละพันธุ์ใกล้เคียงกันเหลือเกินค่ะ
อยู่แบบตึง เนี่ยสาหร่ายหางกระรอกจะเป็นอย่างนี้ แต่นี่คือหัวใจอ่ะ รู้แหละ อันเนี้ยมันจะแหลมแหลม ลักษณะใบคือต่างกัน เออ เออ เนี่ยคือสาหร่ายหางกระรอก อันเนี้ย สาหร่ายเหมือนกัน แต่ชื่ออย่างมาโห แล้วก็
ค่ะ อันนี้คือ ที่สิ่งที่เราตามหาค่ะ
สาหร่ายหางกระรอกค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในน้ำแล้วมันจะฟูเหมือนหางกระรอกอะค่ะ
เหมือนหาง
เขาเลยเรียกว่าสาหร่ายหางกระรอก
ไหนตัวนี้ชื่ออะไร
สาหร่ายหางกระรอก
อะไรนะ ไม่ใช่ผิด เข้าใจผิดมากเลยไม่ใช่สาหร่ายหางกระรอก เข้าใจผิดใช่ไหม
เออเขาเข้าใจผิดเองค่ะ
เราเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะ สาหร่ายที่เจอไม่ใช่สาหร่ายหางกระรอกนะคะ แต่เป็นสาหร่ายที่มีลักษณะใกล้เคียงกันมากเลยค่ะ
อันนี้ ครูไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นสาหร่ายไฟหรือเปล่าเนาะ เวลาเราจะดูเนี่ยเราต้องไปดูทั้งหมดเอาไปดูรายละเอียดของเขาเนาะการที่เราจะชี้ชัดว่ามันใช่อะไรก็ตามที่เราไม่แน่ใจเราก็ต้องไปค้น
ค่ะ
เก็บไปนิดนึงแล้วก็ไปดูเนาะ
เพียงเธอเปิดใจเปิดกายให้เรียนรู้ สังเกตดูเธอจะเห็น เก็บเบาะแสหลักฐานที่จำเป็น เป็นความรู้ให้สายลับ
เรามาหาข้อมูลเพิ่มเติมกันค่ะว่า เจ้าสาหร่ายที่หน้าตาคล้ายสาหร่ายหางกระรอก มันคือพันธุ์อะไรค่ะ
นะ พี่ว่ามันเหมือนอยู่นะ
เนี่ยอาจารย์เนี่ย อะไรเนี่ย
สาหร่ายไฟ ค่ะ ลักษณะของตัวนี้นะคะ คือ มันมันจะแยกเป็นข้ออย่างชัดเจนนะคะ ถ้าถ้ามันอยู่ในน้ำนะคะ ก็คือพุ่มมันพุ่มมันจะไม่เยอะมากเกินไปค่ะ สรุปตัวนี้คือสาหร่ายไฟค่ะ เสียวแตก นี่นะ
นี่กันเนี่ย
ตอนแรกตัวนี้เราเข้าใจว่ามันคือสาหร่ายหางกระรอก
อะไรหางกระรอกครับ
มั่นใจมากค่ะ เพราะแบบมันฟูๆเหมือนหางกระรอก เราก็เลยคิดว่ามันคือสาหร่ายหางกระรอก <laughs> แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ มันคือสาหร่ายฉัตร
ได้คำตอบแล้วล่ะค่ะ สาหร่ายที่หน้าตาคล้ายสาหร่ายหางกระรอก มันคือสาหร่ายฉัตรนั่นเองค่ะ ใบสาหร่ายฉัตรเป็นเส้นเล็กๆ จะซ้อนเรียงกันเป็นข้อๆ มีความเป็นระเบียบค่ะ ส่วนใบของสาหร่ายหางกระรอก จะเป็นใบเดี่ยว ขนาดเล็กเรียงเป็นวงค่ะ
เก็บเบาะแสหลักฐานที่จำเป็น เป็นความรู้ให้สายลับ
ให้เบียร์น้ำน้ำกินน้ำกินน้ำเบียร์กินน้ำเปล่า เราจะไปดูอีกทีค่ะ เมื่อกี้คือ เข้าใจผิดค่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
สายลับของเราไม่ยอมแพ้ค่ะ ออกไปหาสาหร่ายหางกระรอกกันอีกรอบค่ะ
สาหร่ายหางกระรอกใช่เปล่า ใช่ป่ะฝ้ายใช่ไหม
เจอแล้วค่ะ
เจอแล้ว
ไม่พีไม่แบบพีแล้วค่ะ เจอแล้ว นี่ค่ะใบมันจะเล็กๆมันมีใบด้วยค่ะ
สาหร่ายหางกระรอกเป็นพืชที่อาศัยอยู่ใต้น้ำที่มีแสงสว่างส่องถึง จะมีหัวอยู่ใต้ดิน ลำต้นเป็นสายกลมเรียวยาว แต่กิ่งก้านสาขา มีใบเดี่ยวขนาดเล็กรูปไข่ ยาวอยู่รอบข้อ เป็นวง สามถึงแปด ใบค่ะ ดอกมีขนาดเล็ก ลักษณะเรียว ประโยชน์สามารถเพิ่มออกซิเจนในน้ำได้ และตัวชี้วัดว่าน้ำบริเวณนั้นสะอาดค่ะ
กลับมาแล้วค่ะ สาหร่ายหางกระรอกตัวจริง
นี่ครับ
คือตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ด้วย คล้ายอ่ะ
ใบไม่เหมือนกันเลย เนี่ยค่ะ นี่ตัวปลอมนี่ตัวจริง สาหร่ายหางกระรอกตัวจริงเลยค่ะ
ภารกิจตามหาสาหร่ายหางกระรอกในลำเหมืองแม่สลาบของปาล์มกับฝ้ายวันนี้
ส่วนอันนี้ก็เป็นสาหร่ายหางกระรอกตัวปลอมค่ะ
สำเร็จตามเป้าหมายค่ะ เจอสาหร่ายหางกระรอกตรงลำเหมืองหน้าวัดแม่สลาบบริเวณที่ไม่มีผักตบชวาหญ้าขนและผักบุ้งหนาแน่นค่ะ และพรุ่งนี้อย่าลืมมาติดตามชมภารกิจต่อไปของพวกเรานะคะ
เป็นสายลับออกไปจับความรู้ แกะร่องรอยความสงสัย
น้องๆรู้ไหมคะว่าพืชน้ำแต่ละชนิดสามารถเพิ่มออกซิเจนให้น้ำได้ไม่เท่ากันค่ะช่วงเกร็ดความรู้วันนี้เราไปดูการเพิ่มออกซิเจนในน้ำของผักตบชวาและสาหร่ายหางกระรอกค่ะ จากการทดลองนำพืชทั้งสองชนิดไปใส่ไว้ในน้ำปริมาณเท่ากันภาชนะเหมือนกันทิ้งไว้หนึ่งเดือนค่ะ ปรากฏว่าพืชทั้งสองชนิดสามารถเพิ่มปริมาณออกซิเจนให้น้ำได้แตกต่างกันค่ะโดยสาหร่ายหางกระรอกสามารถเพิ่มออกซิเจนในน้ำได้ดีกว่าผักตบชวาค่ะ มาถึงช่วงท้ายรายการกันแล้วค่ะน้องๆสามารถแบ่งปันเรื่องราวน่ารู้ด้านสิ่งแวดล้อมใกล้ๆตัวได้ที่ Thailand Nature Spy ค่ะ ครั้งต่อไปสายลับธรรมชาติจะไปสืบค้นอะไรติดตามชมได้ทางไทย พี บี เอส ค่ะ
ธรรมชาติร้อยเรื่องราวมากมาย ก้าวออกไปสู่คนดู Nature Spy สายลับธรรมชาติ